สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาปลูกถั่วฝักยาวกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องเก็บ ต้นแตงโมครับ ที่มัน ตายแล้ว เอาออกให้หมดเลย เพราะว่าที่ตรงนี้เหมาะ ที่จะปลูกไอ้พวกพืชเถาเลื้อยมากๆเลย เพราะว่าเรากะว่า ตรงนี้จะไม่รื้อออกจะปล่อยไว้งี้สักระยะหนึ่งก่อน เพราะว่าที่ตรงนี้ไม่ได้ใช้อะไร แล้วแดดแรงดีด้วยช่วงนี้ เราก็ เอาต้นเก่าออกให้หมดเลย มีปลูกไว้แล้วนะ ถั่วฝักยาวประมาณ 3 กระสอบนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องขยับเข้ามา 3 กระสอบที่ปลูกก่อนเนี่ยให้มาอยู่ทางขวามือของคนซ่อมรถนะ แต่จะเป็นซ้ายมือของผู้ชมนะ การใส่กระสอบก็ดีอย่างนะเพื่อนๆ มันสามารถขยับได้ จะย้ายไปตรงไหนก็ได้ แต่ว่า ถ้าเขาเลื้อยแล้วย้ายไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวต้นมันจะขาด ถ้าเขาเลื้อยเริ่มเกาะแล้วอ่ะ เราก็เช็คดู ดินว่าเป็นยังไงบ้าง ดูก้นกระสอบว่ามันตันไหม แต่ส่วนใหญ่จะเจาะรูไว้เยอะนะ เอาตาไก่เจาะ ก้นกระสอบไว้ บางคนก็เรียกตุ๊ดตู่ บางคนก็เรียกตาไก่แล้วแต่คนเรียกนะ ต้องย้ายมาไว้ด้วยกันจะได้จำได้ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังนะ จัดให้เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย ไม่นานก็คงจะได้กินถั่วฝักยาวนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นพันธุ์ดูไบหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้วปลูกอยู่อีกแถบหนึ่งของรั้วบ้าน ใบใหญ่มากๆ ใหญ่เท่าฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือคนอีกใบมันนะ แต่ได้แต่ดูใบนะ ดอกก็ไม่ออกมันงามไง เราปุ๋ยเรา มันจะเน้นไนโตรเจนไง เน้นโตไว ถ้าเป็นผักผักก็จะโตไว เผอิญเรามาใส่ไอ้ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็บ้าใบ ไม่ตกลงปลูกไปเดือนสองเดือนไม่ได้กินอะไรเลย ดอกไม่มีแม้แต่ดอกเดียว ใบมันใหญ่มาก เราก็เอาดินเก่าของที่ปลูกถั่วฝักยาวที่แล้วเนี่ยมาปลูกแตงโม ก็ได้ทานมาหนึ่งลูกนะเพื่อนๆ ได้ตั้งหนึ่งลูกนะแตงโมนะ วันนี้เลยจะเอาดินที่ปลูกแตงโมเนี่ยมาปลูกถั่วฝักยาวต่อโดยที่ไม่หมัก จะลองไม่หมักดูบ้างว่าดินเขาเนี่ยจะยังมีแร่ธาตุอยู่ไหมก็แต่เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ปุ๋ยหมักพืชสดลงไปด้วยนะ เราจะต้องตรวจกระสอบดูด้วยว่าก้นกระสอบเนี่ยดินมันเป็นไงบ้างมันแน่นมันแข็งไหม อาจจะเอาออกมาสักครึ่งกระสอบแล้วก็เอามา พรวนใหม่แล้วก็ผสมปุ๋ยหมักพืชสดตรงระหว่างกลางกระสอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไม่ยากง่ายๆ ทุกอย่างที่ทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยนะเพราะว่าผมทำมาหลายรอบหลายครั้งแล้ว จัดให้เข้าที่เข้าทาง วันนี้เราจะปลูกแบบ หยอดเมล็ดนะทุกทีปลูกโดยการเพาะเมล็ดในถาดเพาะแล้วก็มาลงกระสอบแต่วันนี้เราจะหยอดเมล็ดเลย จะเสนอหลายๆแนวทางให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าแบบไหนดีกว่ากัน เนี่ยเดี๋ยวเราตรวจดินก่อนนะว่าดินเป็นยังไงบ้าง แน่นไหมแข็งไหม แล้วเราก็เอาออกมาสักครึ่งกระสอบคุยดูว่ามันร่วนไหมถ้ามันร่วนเราก็เอาออกมาสักครึ่งกระสอบเพื่อมาผสมปุ๋ยหมักพืชสด นั่นเห็นไหมเพื่อนๆปุ๋ยหมักพืชสดต้องทำบ่อยๆนะใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างครึ่งกระสอบนะเพราะเราตักดินออกมาบ้างแล้ว เพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมันอยู่ตรงกลางกระสอบเวลา ต้นถั่วมันโตเนี่ยมันจะได้ลงไปกินข้างล่างแล้วก็ข้างบนเดี๋ยวเราก็จะใส่ด้วยนะคลุกเคล้าให้เข้ากัน มีบางกระสอบมีด้วงด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ ต้องเทออกมาหมดเลยเพราะว่าด้วงมันไปอยู่ก้นกระสอบแล้วมันตัวใหญ่แล้วด้วยถ้าตะเกียบ ปลายตะเกียบได้แล้วมีใหญ่มีเล็กก็ไม่รู้มาจากไหนด้วง ถ้าเราขืนปล่อยไว้มันน่าจะมีผลเสียกับต้นไม้แล้วนะมันอยู่ใต้กระสอบไม่รู้มันกินอะไรเราก็กลัวมันจะไปกินรากพืชน่ะก็ต้องกำจัดออกให้หมด มีอยู่กระสอบหนึ่งน่ะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะ นี่กำลังผสมปุ๋ยหมักพืชสดลงไปนะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาดินใส่เข้าไปอีกนั่น นี่นะวิธีทำนะเราก็พยายามเสนอหลายๆรูปแบบแล้วเพื่อนๆดูว่าถนัดแบบไหนเพื่อนๆก็ ไปลองทำดู ทำในกระถางหรือกระมังก็ได้แต่ต้องเจาะรูนะ อันนี้กระสอบก็เจาะรูแล้วเพื่อนๆก็ลองทำดู ถ้าไม่มีที่ปลูกในกระถางแล้วเอาไม้ปักเอาก็ได้แล้วก็พอออกดอกเราก็จะได้ กินฝัก ถ้าเราปลูกเองนะมันจะหวานกรอบหวานเหมือนกับว่าเราจุ่มน้ำตาลน่ะ นี่เรื่องจริงนะผมทำมาหลายรอบแล้วเมื่อก่อนทำไม่ได้ทำคลิปไง ไม่คิดว่าจะมาเป็นยูทูบเบอร์ ทำไปก็ ใช้ไปตอนหลังเรามีคลิปให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะได้ เอาไปลองทำดูอย่าดูอย่างเดียวนะต้องลองทำด้วยนะเพื่อนๆ ทำมากทำน้อยก็ไม่เป็นไรถ้าเราได้ลองทำเราจะรู้แล้วว่าครั้งนี้ไม่ดีนะครั้งต่อไปเราจะได้ปรับปรุงคือยิ่งทำยิ่งเชี่ยวชาญอ่ะ ที่ผมทำได้ทุกวันนี้ผมทำมาหลายครั้งแล้วผิดบ้างถูกบ้างแต่ ที่เสนอผลงานทุกวันนี้ก็ มันผ่านการใช้ได้แล้วไงทำแล้วมันมีผลแล้วเราก็มาให้ดูนะว่าบางคนไม่มีที่อยู่ตามทาวน์เฮาส์หรืออะไรเนี่ย ทำได้ง่ายๆผักก็ได้ปลูกผักก็ได้ในกระสอบเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรแค่นั้นเอง กระสอบนี้น่าจะมีปัญหาตรงเนี่ยเจอด้วงแล้ว เยอะด้วยกระสอบเนี้ย ต้องออกให้หมดเลยนั่น เกิน20ตัว ถ้าเราไม่เอาออกนะเราสักพักเดียวต้นไม้เราอาจจะเหลืองตายก็ได้เพราะมันอยู่ก้นกระสอบไม่รู้มันกินอะไรตัวมันจะใหญ่เท่านิ้วโป้งเลยนะเพื่อนๆเชื่อไหมผ่านไปเดือน2เดือนมันจะใหญ่มากๆใหญ่กว่านิ้วโป้งเราอีก แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นตัวแก่มันก็จะ คลานขึ้นมาบนดินแล้วมันก็จะบินไปแต่ว่ามันจะมีผลเสียกับรากพืชเราไงเราก็ต้องเอาเขาออกไปก่อน ถ้ามีไก่อยู่ให้ไก่กินไก่ชอบมากเลย เลี้ยงไม่ได้ไอ้ด้วงนี่มันไม่ได้เดี๋ยวมันทำร้ายต้นไม้เราทำลายรากพืช เยอะมากเลยกระสอบนี้ เนี่ยกระสอบนี้เยอะเยอะมากๆถ้าเราไม่ดูก้นกระสอบนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปลูกไปสักพักหนึ่ง ผักเราอาจจะมีปัญหาได้ จะลองดูว่า3กระสอบหลังเนี่ย ดินไม่หมัก ให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าดินไม่หมักจะเป็นไงแต่เราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะเพราะว่าปุ๋ยเนี่ย ต้นแตงโมมันน่าจะกินไปหมดแล้วแหละเราก็ต้องเติมนะเหมือนกับคนน่ะต้องเติมกับข้าวเติมอาหารลงไปในจานบ่อยๆเราจะมากินแต่ข้าวเปล่าๆก็ไม่ได้นะ ไอ้ที่ปลูกก่อนเนี่ยซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือผู้ชมเนี่ยก็เริ่มโตแล้ว แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้กินฝักไหม สงสัยกระสอบนี้เยอะต้องเทหมดเลยต้องเอาก้นกระสอบมาดูเลยเป็นการเช็คดินไปในตัวด้วยว่าก้นกระสอบแน่นไหม เพื่อนๆดูดีๆนะก้นกระสอบมีรูเต็มไปหมดเลยนะใช้ตาไก่เบอร์ใหญ่ๆเท่าหัวนิ้วโป้งเจาะรูไว้ ไม่งั้นน้ำมันขังดินจะแฉะ เดี๋ยวมาดูวิธีหยอดเมล็ดนะว่าหยอดยังไงนะไม่ยากง่ายๆใส่ดินให้เรียบร้อยผสมปุ๋ยให้เรียบร้อยก่อน คลิปนี้อาจจะแปลกกว่าทุกคลิปนะเพื่อนๆลองดูบ้างว่า ลองพากย์เสียงลงไปบ้าง กับเสียงในฟิล์มกับพากย์เสียงลงไปว่า มันจะแตกต่างกันยังไงนะเพื่อนๆนะก็ลองติชมมานะ แต่การถ่ายทอดสดอ่ะเน็ตผมไม่ค่อยแรงเน็ตกากมากๆเลยเน็ตขี้เลื้อนนะ แล้วเป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรกด้วยก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่อาจจะต้อง เปลี่ยนโทรศัพท์ที่ดีขึ้นใช้เน็ตที่แรงขึ้นมันก็ต้องเป็นเงินอีกเราสู้ทำแบบ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นดีกว่า เพื่อนๆก็คอย รอชมผลงานแล้วกันว่าอันไหนดีเพื่อนๆก็เอาไปลองทำดู ผู้ชมติดตามก็เยอะแต่ว่า ผู้ชมดูอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้มีคนทำบ้างเหมือนกันนะแต่ว่า ก็ทักมาบ้างว่าได้ทำปุ๋ยไปบ้างแล้วผมก็ดีใจด้วยนะเราก็ดีใจด้วยว่า ได้ลองทำแล้วได้ผลได้ประโยชน์เขาก็ ทักมาบอกคอมเมนต์มาบอกนะคนทำ คนซ่อมรถก็ดีใจด้วย หลังจากผสมปุ๋ยเรียบร้อยชั้นบนเราก็ผสมนะ ครึ่งกระสอบเราก็ผสมไปครึ่งกระสอบแล้วตักดินใส่ให้มันเกือบเกือบเต็มกระสอบแล้วก็ผสมข้างบนอีกเท่ากับว่ามันมีปุ๋ยอยู่2ชั้นนะ พอเม็ดมันโตปุ๊บมันก็กินปุ๋ยข้างบนใช่ไหมพอมันเริ่มโตมากๆมันก็ลงไปกินปุ๋ยข้างล่างแล้วต่อไปเราก็เติมปุ๋ยข้างบนอีกน้ำปลาหมักอะไรพวกนี้นะ ไม่ยากนะง่ายๆนะทำให้เห็นแล้วนะแต่ว่ากล้องมันเข้าไปไม่ถึงเท่านั้นเองเพราะว่า ทำคนเดียวนะมันก็อย่างนี้แหละ คือถ้ามีคนช่วยถือกล้องอ่ะ มันก็จะเข้าไปจ่อใกล้ๆได้ใช่ไหมคนทำคลิปก็จะทำไปได้เรื่อยๆแต่นี่มันไม่ได้มันต้องตั้งกล้องไว้นะเพื่อนๆนะ นี่นะเป็นพันนี่นะส่วนใหญ่จะใช้ยี่ห้อนี้แหละมันก็โอเคอยู่นะดีบ้างไม่ดีบ้างมองเห็นไหมนี่ ถั่วฝักยาวพันเนื้อนะ ไม่รู้จะพันเนื้อหรือพันดูไบนะเราก็ต้องมา รอดูกันนะเพื่อนๆก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะ มีเพื่อนบางคนบอกว่าทำไมไม่ถ่ายเป็นช็อตๆเป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วมาต่อกัน เครื่องเรามันเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะทำไปก็ลบไปลบไปเรื่อยๆเก็บข้อมูลปุ๊บเครื่องมันจะอืดมันจะหนักมากเลยโหลดไม่ได้เลยแหละ เนี่ยทำคลิปเสร็จก็ต้องลบทิ้งแล้วเพราะว่ามันเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะไงโทรศัพท์มันแบบ ราคาถูกอะนะ กรีดนะกรีดให้เป็นร่องยาวๆนะแล้วเดี๋ยวเราก็โรยไปสัก6เม็ดนะเพื่อนๆกระสอบละ6เม็ดแต่เราจะเลือกเอาไว้เดี๋ยวพอมันเขาเมล็ดเขางอกขึ้นมาเราก็จะเลือกต้นที่แข็งแรงที่สุดออกไป เอาไว้แล้วต้นไม่แข็งแรงทิ้งนะ มันจะคงใส่6ต้นในกระสอบเดียวไม่ได้ต่ำๆสักต้นหนึ่งหรือ2ต้นก็พอเพราะว่าใส่เยอะมันแย่งอาหารกัน ไม่เหมือนกับลงดินนะแต่ว่าถามว่าได้ผลไหมได้ผลเคยปลูกกันได้ผลนะ นี่นะกรีดให้เป็นร่องยาวๆตามกระสอบนะ ปุ๊บแล้วก็หยอดลงไป6เม็ด หยอดไป3จุดตรงกลาง2เม็ดซ้ายขวาข้างละ2เม็ดก็เท่ากับสอบละ6เม็ด6ต้นไม่รู้จะขึ้นทั้งหมดหรือเปล่าก็ต้อง มารอดูมาเลือก ต้นที่ไม่แข็งแรงออก ขนาดปลูกแตงโมดูสิ6กระสอบเนี่ยที่ปลูกมาแล้วเนี่ย กะว่ากระสอบละลูกก็พอ6ต้น6ลูกหรือไม่ได้สัก4ลูกก็ยังดีที่ไหนได้มาแค่ลูกเดียว แต่ก็ พิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะว่ามันปลูกในกระสอบก็ได้กินนะ ถ้าเกิดวันหน้าเนี่ยผมมีเวลาเนี่ยผมจะไปย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อนๆนะ แล้วรอตามนะอีกไม่นานเนี่ยก็เป็นปีอ่ะไปอยู่ต่างจังหวัดผมจะอยู่กับบ้านทั้งวันแล้วตอนนี้ไม่ต้องวิ่งมาซ่อมรถอะไรอย่างนี้แล้วเราก็อยู่เขาได้ตลอดใช่ไหมเราก็ อาจจะทำคลิป ปลูกแตงโมปลูกอะไรไม้เลื้อยที่เป็นแนวตั้งเนี่ย น่าจะได้ดีกว่านี้นะ นี่สายหน่อยผมก็ต้องมาทำงานมาซ่อมรถนะแล้วก็ เช้าบางทีก็ทำคลิปบ้างเนี่ยทำพวกนี้บ้างเย็นๆเลิกงานเร็วหน่อยก็ มาทำคลิปบ้าง รถก็ งานมันก็ไม่ค่อยแน่นอ่ะนะ เราก็ต้องเปลี่ยนมาทำนู่นทำนี่บ้าง แล้วพบกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆขอบคุณนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ